มาแล้วนะครับ รถเร็ว หนึ่งหกแปด ที่ล่าช้า มา สี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากประสบเหตุ ชนกับรถยนต์นะครับ แถวแถวห้วยยอดนะ วันนี้ก็เลยล่าช้ามาเยอะเลยนะครับ เมื่อวานก็ล่าช้ามา แล้วก็เปลี่ยนรถจักรมาด้วยนะครับ เพราะรถจักรชำรุดพอสมควรเลย เปลี่ยนอาร์ตอมเป็น จี เอ สี่ห้าสอง แทนนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปด ต้นทางจากสถานีกันตังสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
เอาดิไม้เก่าเดียว มึงก็ไม่มาไม่บอกกูข้าวไม่งบูดหมดแล้วกูสั่งมา